ฮะ
มี เอฟ ซี อยากเจอป้า
ค่อยไลฟ์สดอยู่
เหรอนี่นี่เขายืนอยู่หน้าประตูนี่
ฮะ
เขายืนอยู่หน้าประตูนี่
อ๋ออยู่หน้าประตู สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอุ้ยป้าแตนนี่สวยมาก เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟซี
พอดีไลฟ์สดอยู่ค่ะ
ไอ้สดอุ้ยอะไรป้าแตนจังเลย เป็นกำลังใจให้เด้อเป็นกำลังใจให้เด้อ
ค่ะค่ะ ค่ะ
กูอยากรู้ กูอยากรู้ กูอยากรู้
อยากเห็นป้าซื้อของไปฝากตายายนะ บอกลุงว่าอยู่นะแต่ไม่รู้จะได้ฝากหรือเปล่า แต่ป้ายังไม่อยากจะเข้าไปตอนนี้นะคะทุกคนแล้วก็อยู่อย่างนี้เอาเอาเอาให้มันสบายใจตัวเองก่อนดีกว่านะไม่ต้องห่วงป้าหรอกค่ะว่าป้าจะเข้าไม่เข้า บ้านยายนะ คือเอาที่ป้าแบบว่ารู้สึกว่าโอเคตัวเองสบายใจดีกว่าเพราะช่วงเนี้ยมันจะต้องฟันฝ่าปัญหาอยู่เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยความสบายใจของตัวเองเนี่ยมันจะต้องมาก่อนนะมันจะต้องมาก่อนถามว่าโกรธเกลียดใครหรือเปล่าจริงๆมันก็เป็นคนที่ปล่อยปล่อยผ่านทุกอย่างได้นะคะ นะ ก็ทุกคนไม่ต้องห่วงหรอกค่ะป้าเป็นอะไรที่ถ้าเป็นป้านะ ถ้ามันอะไรที่มันจะทำให้ ตัวเองหนักใจหรือว่าคนที่เรารักหนักใจเนี่ยป้าเลือกเดินตรงกลางนะ ก็อยู่ของเราแบบนี้แหละค่ะนะมีอะไรก็ถ้าอยากจะให้ก็ ฝากแอดมินไปให้ก็ถึงเหมือนกันนะคะแล้วก็เอ่อ มันสบายใจเราด้วยแล้วก็ ทางนู้นก็คงจะสบายใจถ้าไปแล้วมันปัญหาวุ่นวายกระจุกกระจิกหรือว่า เป็นเรื่องให้ต้องพูดกันเนี่ยมันก็ ไม่ค่อยไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ เราอยู่อย่างนี้แหละมีอะไรอยากให้ก็ฝากไป
อืมเยี่ยมเลยเนาะ
อ๋อสิริพรน่ะเหรอที่เม้นเข้ามานะรู้ได้ไงว่าลุงเบื่อป้า สิริพรก็เดาเอาไง <laughs> เดาเหมือนซื้อเลขอะแหละ สิริพรก็ไม่รู้หรอก ก็ไม่เป็นไรหรอกมันก็ เขาเรียกว่าอะไรอยู่กันมาสิบยี่สิบปีแล้วจะเบื่อกันมันก็ไม่แปลก จะเบื่อกันก็ไม่แปลกแต่แยกทางกันไม่ได้นะ <laughs> เออ ถ้าถามว่าลุงมีสาวไหมสาวเยอะแยะไป เอาสิริพรโดนผัวเบื่อ อืม อ๋อป้าก็เบื่อลุงใช่ค่ะถ้าป้าเบื่อลุงก็ไม่ยากนะป้าก็บ่นอย่างเดียวเลยเมื่อวานนี้ป้าป้าก็เบื่อลุงไม่ตัดแต่งต้นไม้บ่นทีเดียวเย็นมาไปตัดเลยไปตัดแต่งกิ่งไม้ <laughs> อ่ะ ลุงชอบพูดให้ทัวร์ลง ชอบเป็นลานจอดรถทัวร์ เออ ความความเจ้าชู้ไม่ใช่นิสัยลุงหรอกค่ะทุกคน <laughs> เอาผมร่วงแล้วเส้นหนึ่ง อ๋อ มีสิสิริพรกับมิสาครบ่ ไม่เป็นไรทุกคนปล่อยเขาไปเถอะเพราะว่าเขาคงกดดันเกี่ยวกับเรื่อง ผู้ผัวมีเมีย คือลุงจะมีสาวไม่มีสาวเนี่ยไม่มีใครรู้เท่าป้าแล้ว เพราะฉะนั้นคนอื่นก็ไม่มีใครรู้หรอก ดูดูกันไปทุกคน ป้าก็ชอบทำงานนี่แหละทุกคน ไม่รู้เบื่อไม่เบื่อแหละจริงๆป้าจะขายของอะนะ ไม่เออไม่รู้ว่าเบื่อไม่เบื่อนะจริงๆป้าว่าจะมาที่กกอก ลุงต้องไปวัดนะทุกคนแต่ไม่รู้ว่าเบื่อหรือไม่เบื่อหรือว่าหวงไม่หวงไม่รู้วันนี้ขับรถมากับเมีย <laughs> ว่าขายของช่วยเมียนะดูเอาแล้วกัน เบื่อไม่เบื่อก็ ตัวติดกันยิ่งกว่าคนอื่นแล้วมั้งเนี่ย <laughs> เมียว่าจะลงไปซื้อลาบเป็ดใช่ไหม ป้าบอกมันข้ามถนนยากนะจอดฝั่งนี้เนี่ย ป้าไม่ข้ามหรอกรถมันเยอะป้าบอกอย่างเงี้ยรถมันเยอะป้าไม่ข้ามหรอกเป็นไงล่ะคนขับคนขับจอดรถปั๊บ ลงไปซื้อลาบเป็ด <laughs> เออไลฟ์สดก็เห็นอยู่ว่าป้าบอกว่าอยากกินลาบเป็ดลุงบอกว่าจะเอาอย่างอื่นสุดท้ายเป็นไงแพ้ลาบเป็ด แล้วแวะจอดไปซื้อ ก็ไม่ดูไม่ยากเลยดูไม่ยาก <laughs> เออขนาดเมียขี้บ่นลุงยังยอมเลยว่าสันวะ หาคลิปลุงเทป้าหาไม่เจอหรือเปล่าวะสันวะ หาลุงไม่ มันยังอยู่นะป้าไม่ได้ลบออกนะ
ป้า
ฮะ
มี เอฟ ซี อยากเจอป้า
ค่อยไลฟ์สดอยู่
เหรอนี่นี่เขายืนอยู่หน้าประตูนี่
ฮะ
เขายืนอยู่หน้าประตูนี่
อ๋ออยู่หน้าประตู สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอุ้ยป้าแตนนี่สวยมาก เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟซี
พอดีไลฟ์สดอยู่ค่ะ
ไอ้สดอุ้ยอะไรป้าแตนเลยเป็นกำลังใจให้เด้อเป็นกำลังใจให้เด้อ
ค่ะค่ะค่ะ
เห็นไปวัดห้วยหินแหบ
อ๋อใช่ใช่
ห้วยหินแหบตอนนั้นจะเป็นน้องพระเจ้าอาวาสเป็นน้องของลูกชายของน้องแม่อยู่บ้าน ก็เลยตามไปเห็นป้าแตน
อ๋อ วันนี้จะไปกกอกค่ะวันนี้จะไปขายของกัน
ขอให้ ผ่านขอให้ผ่านเลยเด้อป้าแตนเด้อขอให้ผ่านขอให้เคราะห์ร้ายกลายเป็นสิ่งที่ดีๆ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอฟ ซี ดูตลอด
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวยวันสวยคืนแท้
ขอบคุณค่ะ
เห็นตัวจริงแล้วเห็นตัวจริงแล้วได้กอดตัวจริงแล้ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะลุงจะข้ามไปซื้อลาบเป็ด
โอ้ยจะเห็นลุงช่าง
เนี่ยเดี๋ยวตรงเนี้ยค่ะร้านอ้อยเนี่ยค่ะ
เพราะว่าเราขายขนมจีบอยู่ตรงนี้ของครูจิตตรงนี้เราไม่มีโอกาสได้ไปแต่ก็คือ
อืม ขายทุกวันบ่ค่ะ
ขายทุกวันตั้งแต่ตีห้าไปถึง ห้าโมงเย็น
โอ้ โอ้ทั้งวันเลย
ทั้งวัน ทั้งวัน
โอ้ยขายดีนะเนี่ยขายประจำเลยใช่ไหมคะ
ก็ ขาประจำ
ลุงก็แวะไปซื้อลาบเป็ดว่าจะซื้อไป
อืม
แบ่งคนที่กกอกทานเขาเขาเขาตบประคอทานใช่ไหม
อืม โอ้ยเห็นตัวจริงตื่นเต้นตื่นเต้น
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ยสวยแท้
ขอบคุณหลายค่ะ
โอ้ ขอให้ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างให้พรให้
ขอบคุณค่ะ
ป้าแตนเด้อขอให้ชนะทุกสิ่งทุกอย่างขอให้ผ่านพ้น
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แต่สิ่งที่ดีๆไหลเข้ามา
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นี่สวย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 จริงๆดีใจดีใจ
ขอบคุณค่ะ ทุกคน ว่าอยู่รถก็ มี เอฟ ซี มา <laughs> แม่ก็ขายซาลาเปาเป็นเป็นอาจารย์ เป็นอาจารย์เกษียณแล้ว ครูจิตครูจิตเป็นอาจารย์เกษียณแล้วก็มาขายซาลาเปา อ่า แต่ละพรแต่เช้าก่อนถึงบ้านเลย ใช่ค่ะทุกคน ฮะ <laughs> ลืมยางมัดผมมาเนี่ย อืม เอ้าใครเอาหวีออกไปหมดแล้วโอ้ลุงเอาหวี ลุงพ่อใหญ่ช่างเอาหวีออกไปหมดแล้วก็จะหวีผมซะหน่อย ขอบคุณค่ะคุณกุญจิลานะคะเมื่อกี้ นี่นะคะแมนบอ คิดดีทำดีค่ะพูดไปใครๆก็รักนะแมนบอ ถ้าน้องป้าเป็นอะไรป้าจะไปดูไหมบรรจงบอกเป็นอะไรล่ะคะ อืม ก็ว่ากันไปตามสถานการณ์นะ ถ้าเป็นอะไร หนักๆนะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรบางครั้งก็มีการ ถ้าแบบว่า มันมีอะไรล่ะมันต้องไปขออโหสิกรรมกันไปอโหสิกรรมมาหมดเวรหมดกรรมกันก็ ถึงวันนั้นก็ค่อยว่ากันไป <laughs> แต่ถ้ายังอยู่อยู่ก็อยู่ใครอยู่มัน เออ <laughs> ป้ามอคุณแบ็กกี้สวัสดีค่ะ ค่อยไปกอดอยู่นานมาแล้วจ้าขอบคุณค่ะวันนี้กินคอลลาเจนนะยังยังไม่ทานข้าวตอนแรกตอนแรกกินไปคำสองกินคอลลาเจนไปปั๊บยาชีตำถั่วมา โอ้โหนึ่งข้าวเหนียวมาด้วยมีไข่เจียวด้วยเราก็เลยบอกว่าเราเพิ่งกินคอลลาเจนไป แล้วลุงก็บอกว่ามันเช้าอยู่ตำถั่วมาเต็มจานเลย ไม่ยาชีก็ ตัดผมบ๊อบสวยกว่านะป้าป้าว่าจะไปตัดบ๊อบอยู่ อ๋อ คุณซาร่าบอกว่าอย่าไปยุ่งนะ กำลังบ้า สีสุบกดไลค์ด้วยนะคะประสานขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าทุกคนนะคะ อ่า คุณน้อง ใช่ไหม เงียนค่ะเงียนฟ้า อืม ป้าอยากได้ผมหยิกๆนะ คุณณรงค์กร ขอบคุณค่ะทุกคน พัตวันฝากทักทายทุกท่านด้วยนะจ้าถ้าป้าป้าพูดไม่ครบเนาะ เรารอลาบเป็ดอยู่ รอลาบเป็ดอยู่ ให้ลุงไปซื้อจะได้เยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้ แม่น ให้ลุงไปซื้อไม่รู้จะได้เยอะหรือเปล่า ถ้าป้าไปซื้อนี่ของฝากหิ้วเต็มมือนะ คนโน้นคนนี้คนโน้นคนนี้อยู่ <laughs> แต่เห็นป้าซื้อของไปฝากตายายนะ บอกลุงว่าอยู่นะ แต่ไม่รู้จะได้ฝากหรือเปล่า แต่ป้ายังไม่อยากจะเข้าไปตอนนี้นะคะทุกคน แล้วก็อยู่อย่างนี้เอาเอา เอาให้มันสบายใจตัวเองก่อนดีกว่านะ ไม่ต้องห่วงป้าหรอกค่ะว่าป้าจะเข้าไม่เข้า บ้านยายนะ คือเอาที่ป้าแบบว่า รู้สึกว่าโอเคตัวเองสบายใจดีกว่า เพราะช่วงเนี้ยมันจะต้องฟันฝ่าปัญหาอยู่เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความสบายใจของตัวเองเนี่ย มันจะต้องมาก่อนนะ มันจะต้องมาก่อน ถามว่าโกรธเกลียดใครหรือเปล่า จริงๆมันก็เป็นคนที่ปล่อยปล่อยผ่านทุกอย่างได้นะคะ นะ ก็ทุกคนไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ ป้าเป็นอะไรที่ถ้าเป็นป้านะ ถ้ามันอะไรที่มันจะทำให้ ตัวเองหนักใจหรือว่าคนที่เรารักหนักใจเนี่ย ป้าเลือกเดินตรงกลางนะ ก็อยู่ของเราแบบนี้แหละค่ะนะ มีอะไรก็ถ้าอยากจะให้ก็ ฝากแอดมินไปให้ก็ถึงเหมือนกันนะคะ แล้วก็เอ่อ มันสบายใจเราด้วย แล้วก็ ทางนู้นก็คงจะสบายใจ ถ้าไปแล้วมันปัญหาวุ่นวายกระจุกกระจิก หรือว่า เป็นเรื่องให้ต้องพูดกันเนี่ย มันก็ ไม่ค่อยไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ เราอยู่อย่างนี้แหละ มีอะไรอยากให้ก็ฝากไป ก็ได้เหมือนกันได้เหมือนกัน